สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำวันที่ 1-15 พฤษภาคม 3 สถานะเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วงต้นเดือนแรกนะคะ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอเริ่มต้นกันที่คนโสดนะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณคนโสดนะคะ ช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคม ไพ่มีชาวราศีพฤษภนะคะ มีใครบางคนอาจจะหมายถึงคนที่คุณคุยอยู่แล้วก็ได้นะ คนที่คุณแอบชอบ คนที่คุณเข้าหาเขามาสักพักหนึ่งไพ่6ไม้เท้า คนที่คุณแบบว่าพยายามที่จะสื่อความรู้สึกให้เขาเข้าใจ แต่ตัวเขาเองเนี่ย คือตุ๊กคิดว่าคนคนนั้นเขาน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเขาแค่ยังไม่ได้ตอบสนองความสัมพันธ์กับคุณ ไพ่ของคุณนะคะ เป็นคนที่ดูแล take care ใครบางคนอยู่นะตอนนี้ หรือพยายามจีบใครบางคนอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ใจเขาสักที ตัวเขาเอง ตุ๊กไม่แน่ใจว่าเขาปิดใจหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกโอเคกับการดูแล การใส่ใจจากใครบางคนนะคะ อาจจะจากคุณหรือจากใครก็ได้นะ ที่แบบทำดีกับเขาอะค่ะ เขารู้สึกแบบนั้น ไพ่มี8ไม้เท้า มี7ดาบ มัน มี เดี๋ยวนะ มีไนท์สื่อไม้เท้าแล้วมี6ถ้วย ตุ๊ก แอบคิดว่ามันมีกำแพงอะไรบางอย่างสำหรับคุณกับใครบางคนนะคะ อาจจะหมายถึงคนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณแอบชอบ หรือใครที่กำลังจะเข้ามา มีความรู้สึกการทำอะไรที่มันปากอย่างใจอย่างอะ มันไม่ค่อยตรงกับใจสักเท่าไหร่ บางคนคุณอาจจะชอบใครแล้วคุณแสดงความรู้สึกแบบชัดเจน แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเขาก็แสดงออกว่าเขาชอบคุณนะ แต่ว่าในใจลึกๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะคะ เหมือนทำไปเพราะว่า ไม่อยากให้ทำร้ายจิตใจ หรือไม่อยากให้ ความสัมพันธ์ของเรามันไม่ดี บางคนเนี่ยเขาอาจจะอยากเป็นในสถานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่มี8ถ้วยค่ะ มี9ไม้เท้า มี9ถ้วย มี1ถ้วย คือกับบางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่สเปคค่อนข้างที่จะสูงนะคะ คุณอาจจะไปชอบใครบางคนที่สเปคค่อนข้างที่จะสูง หรือ มีคนที่เข้ามาหาคุณแล้วเขามีความรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนคนนั้น แต่ว่าพอคุยกันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ คุณกำลังจะได้ดีลกับใครบางคน หรือ จีบใครบางคนก็ตามที่เขา แคร์เรื่องหน้าตา การแต่งตัวหรือสถานะความสะอาดสะอ้านหรืออะไรเนี้ยในร่างกายค่อนข้างที่จะสูงนะคะ คือไม่ได้แคร์ คือแคร์โปรไฟล์เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าฉันอยากมีความรัก ใครก็ได้ที่เข้ามามีความจริงใจ คือไม่ได้แคร์ตรงนั้น เขาแคร์ในเรื่องของหน้าตาหรืออะไรก็ตามที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกแบบว่า สามารถโชว์ใครได้ควงกับใครได้โดยที่เขาไม่ต้องอายหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไพ่มีทั้ง7ดาบมีทั้ง9ไม้เท้ามี9ถ้วยเข้ามาอีกนะคะมันเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้นะคะมันมี1ถ้วยแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังบางคนเหมือนคุณกำลังจะเจอใครที่ เขาแบบว่าจริงๆเขาก็แอบมีใครอยู่แหละแต่เหมือนพอมีคุณด้วยเขารู้สึกคุณชอบเขามากๆแบบว่าเอ้ยเก็บคนที่ชอบเราไว้ก่อนแต่ว่าเราพยายามไปบิวคนที่เราชอบไว้ก่อนถ้าเราประสบความสำเร็จกับคนที่เราชอบแล้วไอ้นี่กันไปก็ค่อยมาเทคุณที่หลังอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเป็นคนที่รักเผื่อเลือกสักนิดหนึ่งนะคะเขาจะยังพยายามทำดีกับคุณอยู่เขาจะยัง เขาเรียกว่า อาจจะคอยเป็นพี่ชายที่แสนดีน้องสาวที่แสนดีพี่สาวที่แสนดีกับคุณแบบว่าหวังดีกับคุณทำให้คุณรู้สึกตายใจรู้สึกว่าเราก็ยังมีโอกาสถ้าพูดง่ายๆคือให้ความหวังเราอะนะคะอยู่อย่างนั้น ในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยตุ๊กบอกเลยว่ามันเหมือนอารมณ์มันเหมือนถูกหลอกเหมือนกันนะแบบว่าหลอกให้รักหลอกให้หลงหลอกให้ชอบทำตัวดีกับเรารู้สึกดีกับเราแต่ว่าสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเราก็ต้องเป็นคนที่เดินถอยห่างออกมาทั้งๆที่ คนรอบข้างน่าจะแอบรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจากการที่ฟังคุณ พูดถึงคนคนนี้มันมีความรู้สึกเหมือนเขาก็มีใจอะแต่อยู่ดีๆเหมือนคนคนนี้กลายเป็นว่าเขา ก็กลับมาปฏิเสธคุณซะงั้นนะคะไพ่มี5ไม้เท้ามี10ดาบเนี่ย มันเป็นเรื่องราวของเราจะรู้สึกว่าเราจะ ก้าวผ่าน ปัญหาตรงนี้ไปไม่ได้เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราคาดหวังกับตรงนี้ค่อนข้างที่จะสูงไพ่ของคุณมีความหวังกับคนคนนี้มากเพราะว่าเขาน่าจะให้ความหวังของคุณเยอะนะกับคุณเยอะอันนี้ตุกว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเศร้านิดนึงตรงที่ว่า มันอารมณ์ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนเราถูกหลอกอะค่ะถูกหลอกให้รักถูกหลอกให้หลงถูกหลอกว่ามีใจให้เราเหมือนกันนะทำให้เราพยายามที่จะแอคทีฟตัวเองพยายามที่ทำให้เราพยายามทำดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาแอบมีใครบางคนอยู่ในใจแต่ว่าไม่ยอมบอกเราแต่เก็บเราไว้เหมือนเป็น backup plan ของเขานะคะประมาณนี้ ขอดูบทสรุป หน่อยค่ะของคนโสดที่กำลังอาจจะมีปัญหากับเรื่องราวของความรักขอดูบทสรุปของคุณหน่อยค่ะ ไพ่เป็น The Tower ค่ะคนคนนี้ที่เข้ามาหรือคนที่คุณกำลังแอบชอบ ตุ๊กคิดว่าเขาไม่ใช่นะคะตัวเขาเองกว่าจะได้กับคุณอีกทีเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่ผิดหวังกลับมาหาคุณ นะคะ คือตุ๊กมองว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะต่อให้มันเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าโดยที่คุณไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่ประสบความสำเร็จกับคนที่เขาชอบการที่เวลาที่เขากลับมาหาคุณมันก็เหมือนกับว่าเขาก็ มาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจอะเหมือนเอาคุณไว้ทดแทนใครบางคนน่ะนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่า ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาจะรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาไม่ได้รู้สึกอยากจะมีความสัมพันธ์จริงๆอะตั้งแต่แรกอะแบบแค่รู้สึกว่าคนคนนี้เขาชอบเราอะเราก็เก็บเขาไว้ดีกว่าเพราะเขาชอบเราอะ คนชอบเรามันก็ดีกว่าคนไม่ชอบเราอะเก็บเอาไว้แบบนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ถ้าพูดง่ายๆก็คือค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวแหละแต่ว่าไพ่เขามีไนท์ถือเหรียญมีคิงถือถ้วยเนี่ยตุ๊กคิดว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนความรู้สึกได้นะกับคุณไปในทิศทางที่ดีคือสามารถที่จะจริงจังกับคุณได้ในอนาคตแต่ไพ่มันยังเป็น Page of Pentacles อยู่หมายถึงว่าตอนนี้เขายัง แทบที่จะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดเนี่ยตุ๊กอยากจะให้คุณระวังนิดนึงบางทีแล้วคุณไปชอบใครแล้วคุณรู้สึกว่าเขาก็โอเคกับเรานะบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้แต่แค่ทำอะไรกับเราไปเพราะว่าอยากจะสุภาพกับเราอยากจะเก็บเราไว้เป็นเพื่อนหรือเก็บเราไว้เป็นบุคคล บุคคล บางคนที่เขาสามารถไว้วางใจได้นะคะ ขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่คำแนะนำสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ Plant the seed of hope ค่ะ Nurture them and watch them grow นะคะมันก็เหมือนการปลูกต้นไม้แหละ มันไม่มีอะไรที่เราได้มาง่ายๆ ต้นไม้ไม่ได้งอกภายในวันสองวันนะ ขนาดถั่วงอกยังใช้เวลาเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นความรักของคุณครั้งนี้ ถ้าคุณชอบใครบางคน ค่อยๆจีบ ค่อยๆรู้สึกดีๆ อาจจะค่อยๆเปลี่ยนความสัมพันธ์จากเพื่อนแล้วก็กลายเป็นอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้เวลาแล้วก็ใช้เวลากับคนคนนี้สักระยะหนึ่ง หรือถ้าเกิดเป็นคนที่เขาเข้ามาหาคุณเอง คุณก็ต้องให้ระยะเวลาของเขา สักนิดหนึ่งในการที่จะศึกษานิสัยใจคอของคุณ แล้วก็เปิดโอกาสที่จะศึกษานิสัยของเขานะคะ บางทีการที่ ต่างคนต่างมีตัวเลือก มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันง่ายขึ้นได้นะ มันเหมือนมีข้อเปรียบเทียบอะถ้ามันเป็นความสัมพันธ์แบบในบางครั้งนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอก แต่ในบางครั้งถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนโสดเนี่ย ถ้าเรามีใครหลายคนเข้ามาให้เลือก แล้วเราเป็นคนที่เราก็ดูคนไม่ค่อยออกอะบางทีมันมีข้อเปรียบเทียบเข้ามาเนี่ย มันอาจจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเราควรจะเก็บใครหรือควรจะทิ้งใครนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ของคุณบอกว่าต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ อย่าไปหวังอะไรกับเรื่องแบบนี้มาก ต้นไม้อะ มันก็มีวันตายถูกไหม ถ้าเรารดน้ำไม่เป็น รดน้ำไม่ถูก ตากแดดไม่ถูก หรือดูแลมันไม่ถูกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักมันก็เหมือนกัน บางทีแล้วดวงตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่โชคของคุณ ถ้าคุณแอบชอบใครแล้วเขาจะแบบว่า ถึงขนาดตกลงปรงใจกับคุณ แต่ว่าในอนาคตมันไม่แน่นะ เพราะไพ่บอกว่ามันเปลี่ยนได้ ขึ้นอยู่กับการดูแลการใส่ใจของเราค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมเนี่ย คุณจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไพ่มี The Lover ค่ะชาวราศีเมถุนชาวราศีตุลนะคะเมถุน ชาวธาตุลมชาวราศีตุลนะคะชาวธาตุลมเหมือนกันนะคะไพ่มี9ดาบมี2ไม้เท้าแล้วก็มี Knight ถือเหรียญใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ณตอนนี้ตุ๊กคิดว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกบังคับให้เลือกนะคะว่าจะเลือกอะไรดีบางทีกับคนที่คุณคุยอยู่ณตอนนี้คุณก็อาจจะอยากยังรู้สึกไม่มั่นคงกับเขาสักเท่าไหร่บางคนอาจจะคุยกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนไม่ค่อยมีอนาคตอะเพราะฉะนั้นคุณจะฝากผีฝากไข้หรือคิดจริงจังอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คืออยากแค่เป็นแฟนหรืออยากแค่ลองคบกันไปก่อนคุณก็คิดแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าคอมมิตเมนต์เราอยู่ในสถานะของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเท่านั้นเองแต่ว่าตุ๊กมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นของคุณน่ะที่คุณนึกถึงอยู่ณตอนนี้เขาจะคิดไปไกลมากๆแต่การที่เขาคิดไปไกลมันเหมือนการกดดันอะไรบางอย่างแบบว่าถ้าเธอไม่คิดแบบนี้เธอก็กับเราก็ไม่ต้องคุยกันดีกว่านะอะไรเหมือนประมาณนี้นะคะเหมือนเป็นการถูกบังคับอะให้ทำอะไรบางอย่างถูกบังคับให้ตัดสินใจถูกบังคับให้เราต้องดูแลหรือถูกบังคับให้เราต้องใส่ใจนะคะบางคนอาจจะหมายถึงถูกตำหนิว่าที่ความสัมพันธ์เราเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะเธออะไม่ได้ดูแลเราเพียงพอหรือเธอยังไม่ได้ใส่ใจกับความสัมพันธ์เพียงพอเนี่ยเหมือนเราถูกโทษอะนะคะอยู่ฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์ของคุณ2คนเนี่ยตุ๊กจะบอกว่า มันมีใครบางคนนะคะที่มีความรู้สึกว่า มีความต้องการมากๆแล้วก็คาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆอาจจะเป็นคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นเขานะคะแต่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ยมันแค่ 50% จากที่เราคาดหวังเอาไว้ความสัมพันธ์มันเลยไม่ค่อยคืบหน้าเป็นความสัมพันธ์ที่เปรียบเทียบบางทีแล้วเนี่ยถ้าสมมติคุณ กรณีง่ายๆนะผู้ชายกับผู้หญิง ถ้าสมมุติคุณเป็นผู้ชายที่ไม่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะชอบผู้ชายสายเปย์แต่เผอิญคุณไม่ได้เป็นคนเปย์อะแต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนหน้าตาดีเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหล่ออย่างเดียวมันกินไม่ได้อะสวยอย่างเดียวมันกินไม่ได้อะฉันอยากได้อย่างอื่นด้วยอะไรประมาณนี้นะคะมันเลยให้ทำให้เขาไม่สามารถที่จะสร้างคอมมิตเมนต์กับคุณได้เพราะมองว่าคุณเองยังไม่สามารถดูแลเขาได้จริงจังนะคะ ไพ่มี2ถ้วย มี5ถ้วยมี7ดาบเนี่ยอันนี้คล้ายๆกับคนโสดตรงที่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันปากไม่ตรงกับใจเหมือนกับว่ารู้สึกยังไงแต่ไม่พูดออกมาต้องการอะไรแต่ไม่สื่อสารออกมานะคะแต่เหมือนกับว่าอยากจะดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่ามันเหมือนเป็นการลองใจหรือการท้าทายอะค่ะให้คนคนนั้นน่ะจะต้องรู้ใจเราโดยที่เราไม่ต้องพูดอะ มันเลยทำให้มีความรู้สึกยากเพราะบางอย่างที่มันได้มามันคือสิ่งที่ไม่ได้อยากได้นะคะบางทีมันอาจจะหมายถึงตัวคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาต้องการอันนี้แน่เลยคุณอะอย่างเช่นเขาต้องชอบกินแกงเขียวหวานแน่เลยแล้วคุณก็แบบว่าซื้อแกงเขียวหวานไปให้แต่จริงๆเขาบอกไม่ชอบไม่ได้อยากกินแกงเขียวหวานแต่เขาชอบแกงมัสมั่นหรืออะไรประมาณนี้เหมือนมันเป็นการเดาใจอะเป็นไพ่ของการเดาใจของการดู ว่าคนคนนี้ชอบอะไรต้องการอะไรแล้วเราจะต้องใส่ใจอ่ะมันเป็นเรื่องของการดูแลการ take care ที่มันหนักมากๆอะนะคะเหมือนใครบางคนเอาแต่ใจแล้วต้องการที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้จนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหรือท้อนะคะแต่แค่รู้สึกว่าถ้าไม่พูดอะไรออกมาเขาก็ไม่สามารถทำได้ถูกหรอกไม่ชอบการคาดเดานะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยได้โตขึ้นนะคะไพ่มี The Emperor เพราะใครบางคนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแข็ง นะคะมีชาวราศีเมษชาวธาตุไฟ มีไพ่ คิงถือเหรียญ ควีนถือเหรียญต่างคนต่างเป็นคนที่เอาแต่ใจทั้งคู่และมีความรู้สึกว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไม่ชอบก็ไม่ต้องสนใจไม่อยากดูแลแล้วไม่อยาก take care แล้ว มันไม่ได้เชิงอารมณ์เบื่อแต่เป็นเชิงอารมณ์ของคนที่มีอีโก้เหมือนกันว่าจะอะไรนักหนาความสัมพันธ์มันจะดีมันก็ต้องช่วยเหลือกันไม่ใช่ วันนี้คิดอย่างนี้ก็จะให้ทำแบบนี้หรืออะไรแบบนี้ไพ่มันเหมือนอย่างที่ตุ๊กบอกตั้งแต่ต้นนะคะในเดือนช่วงวันที่1 ถึง 15มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนถูกแกนบังคับว่าถ้าเราอยากมีคอมมิตเมนต์เราก็ต้องทำให้ดีนะคะประมาณนี้อย่างนั้นขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ บทสรุปเป็นไพ่8ดาบค่ะ4ดาบ Strength มีชาวราศีสิงห์นะคะธาตุไฟ1เหรียญตุ๊กว่าคนชาวธาตุไฟเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ยอมเองเพราะมีความรู้สึกว่าคนที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะโอเคที่เราคิดว่าถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้คือมันมองเห็นอะไรในระยะทางอันไกลแม้ว่าตัวเขาจะยังไม่เห็นณตอนนี้ก็ตามนะคะแต่ไพ่คุณ มันแค่หรือเขาเนี่ยมันแค่มีความรู้สึกว่ามันจะทำยังไงดีอะหรือจะแค่อยู่เฉยๆแล้วอดทนเอาไว้นะมันมีเรื่องของการ เอาจริงๆนะคู่นี้มีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นจนแบบพูดความในใจที่มันพรั่งพรูมากๆออกมาจนมีความรู้สึกว่าถ้าครั้งนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้รับการตอบรับหรืออะไรอ่ะมันคงเป็นครั้งที่ตัดสินใจที่จะจบไปเลยดีกว่านะคะมันมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นแต่ว่า คิดว่าชาวธาตุไฟเองเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ยอมที่จะอ่อนให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมที่จะอ่อนแบบว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเรารักเราชอบเขาจริงๆอ่ะ ประมาณนี้นะคะแต่ว่าตุ๊กคิดว่ามันน่าจะมีเรื่องราวที่มันเปิดใจจนมันแบบว่า เฮ้ย มันไม่ไหวแล้วจริงๆเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีอะไรก็ลองค่อยๆพูดกันดูก่อนนะคะเพราะตุ๊กมีความรู้สึกว่าจริงๆคู่นี้ก็แอบเป็นคู่ที่เหมาะสมแต่เป็นคู่ที่มีความรู้สึกว่าถ้าได้กันไปบางคนแบบอาจจะคบกับคนที่แก่กว่าเนี่ยก็เหมือนกับว่าถูกบังคับถูกข่มขี่ถูกข่มเหงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้หมายถึงทำร้ายร่างกายนะแต่หมายถึงว่าถูกบังคับว่าจะต้องไปทางนู้นไปทางนี้จะต้องทำอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยบังคับให้เราเหมือนต้องเป็นคนดูแลแบบอย่างแค่หิวน้ำอ่ะจะหยิบน้ำยังต้องใช้เราไปหยิบอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะอย่างนั้นขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ When making big decision, do your best to take your emotions out of the question. Your mind will serve you better นะคะ ถ้าเกิดเราคิดการใหญ่หรือเราคาดหวังอะไรไว้แล้วเนี่ย ไพ่กำลังจะบอกว่าบางทีแล้วเราอาจจะต้อง เขาเรียกว่าทำให้ความรู้สึกอะมันเขาเรียกว่า แยกแยะความรู้สึกกับ ตรรกะของความเป็นจริงอะให้มันแยกออกมาให้ได้ก่อนนะคะเพื่อที่จะตัดสินใจให้ได้ดีที่สุด อย่างในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณถูกบังคับหรือคุณถูกทำอะไรบางอย่าง ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่คุณโดนกระทำอยู่ณตอนนี้ คุณคิดว่าในอนาคตมองว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดี ตุ๊กก็ว่าคุณยอมไปก่อนมันน่าจะดี แต่ถ้าคุณมองว่ามันมีแต่เรื่องราวที่เราเสียเปรียบและในอนาคตเราคงไม่มีวันที่จะได้เปรียบหรือมีความสุข เราก็ตัดสินใจไปเลยว่าเราจะเดินออกมายังไง แต่ไพ่คุณน่ะ บอกไว้ก่อนว่าบทสรุปมันเหมือนกับว่าเราจะยอม เราจะใช้ความรู้สึกมากกว่าตรรกะของการตัดสินใจเราจะใช้ความรู้สึกรักมากกว่าความรู้สึกการตัดสินใจผิดชอบชั่วดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ตัดสินใจให้ดีแล้วกันนะคะ มาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องราวของคุณในช่วงเดือนวันที่1ถึง15พฤษภาคมหน่อยนะคะ สำหรับคนธาตุไฟคนที่มีคู่แล้วนะคะ การทำดีมากในบางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ไว้วางใจนะคะ มันจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างของใครบางคนที่เปลี่ยนไปทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำลงมาเนี่ย หรือสิ่งที่เขาพูดหรือสื่อความหมายหรืออะไรบางอย่างที่เขาทำพยายามทำดีกับเราเนี่ย มันอารมณ์เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือน เราทำงานอยู่ในบริษัทที่หนึ่งแล้วเขาแบบทำดีกับเรามากๆแล้วเรามารู้ทีหลังว่าจริงๆที่ดีกับเราเพราะว่าเดือนหน้าจะเลิกจ้างเราอะ มันเป็นอะไรประมาณนี้นะคะคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขา มีอะไรที่เปลี่ยนไปทั้งๆที่ความสัมพันธ์ของเรามันไม่ได้มีอะไรแย่มากนะคะไพ่เป็น5เหรียญเป็น10ถ้วยค่ะมันมีความสุขของมันดีอยู่แล้วแต่คุณแค่มีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดอะไรบางอย่างบางทีอาจจะหมายถึงคุณแบบเขาเรียกว่า ความคิดพาลหาเรื่องก็ได้นะมันก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่มีควีนถือถ้วยค่ะมี2ดาบ8เหรียญบางทีการที่เรารักมากการที่เราใส่ใจมากมันทำให้เรารู้สึกว่ารายละเอียดในความสัมพันธ์มันเยอะจนเกินไปอะค่ะตุ๊กมองว่าอยากให้คุณปล่อยวางบ้างนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์บางทีแล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็มีความสุขของมันดีใครหลายๆคนรู้สึกอิจฉาคู่ของคุณด้วยซ้ำไปแต่คุณแค่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปนะคะในความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยเติมเต็มอะเหมือนกับว่าคนภายนอกมองว่าเรามีความสุขอะแต่จริงๆเราไม่ได้มีความสุขนะทั้งๆที่ คุณน่ะมีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ ไพ่เป็นไนท์สือดาบ มี3ไม้เท้าค่ะ มี5ถ้วย แล้วก็มี7ดาบ ไพ่7ดาบขึ้นกับชาวราศีเมษตลอด ไม่รู้ว่า เอ้ย ไม่ใช่ ขึ้นกับชาวธาตุไฟตลอด ไม่รู้ว่าทำไมนะ ใบนี้เห็นบ่อย คือมีดูให้อีกคนนึงก็เหมือนกันนะคะ ก็ขึ้นมาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมเนาะ บอกไว้ก่อน คือจะบอกว่ามีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามีเรื่องของความคิดอย่างทำอย่าง การทำอะไรไม่ค่อยตรงกับใจกัน แล้วก็เป็นเรื่องของคนที่บางทีอาจจะหมายถึงจริงๆความสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าหาเรื่องให้มันเกิดอ่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ตุ๊กจะบอกว่าบางอย่างเนี่ย ถ้าเรามีความรู้สึกว่า เราแค่ไม่ไว้วางใจอ่ะ ยังไม่ต้องสื่อสารอะไรออกมาก็ได้นะ ให้มันจับได้คาหนังคาเขาซะก่อนนะคะ มันไม่ได้มีเรื่องของมือที่3เกิดขึ้น แต่แค่เป็นความรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่มั่นคง ไม่ไว้ใจนะคะ บางทีอาจจะหมายถึงระยะทางก็ได้ บางคนอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วรู้สึกไม่ไว้วางใจ ก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่มี Strength ค่ะ มีชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟ มีไพ่1เหรียญ มีไพ่ The Empress ค่ะ คือมี The Lover ด้วยนะ มีชาวราศีเมถุน มีความรู้สึกว่าแอบสงสัยว่าอาจจะเป็นชาวราศีเมษเองหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ชาวธาตุไฟสิ โอ้ ชอบแบบพูดในนี้ตลอดเลย ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูสิ ที่รู้สึกว่า อ่อนไหว กับความสัมพันธ์ที่มันนิ่งเฉย หรืออ่อนไหวกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้อยู่ใกล้กันหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่า เพราะไพ่คุณเหมือนจริงๆแล้วความรักดีๆมันอยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว แต่ว่าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันต้องมีอะไร มันจะสมบูรณ์เพอร์เฟกต์แบบนี้ไม่ได้ มันต้องมีอะไรสักอย่างเหมือนพยายามแกว่งเท้าหาเสี้ยนอะ โอ้ อย่างนั้นเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ ขอดูบทสรุปคู่นี้นะคะ ไพ่เป็น5ไม้เท้าค่ะ เดือนนี้มีเกณฑ์เรื่องทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ มีเกณฑ์ไม่ลงรอยกัน มีเกณฑ์ขอคืนดี มีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์อะไรแบบนี้ การง้อกันทั้งที่ไม่ใช่เรื่อง บางทีตัวคุณเองอาจจะหมายถึงว่าเราคบกันมานานแล้วนะ เราอยากให้ชีวิตเรามั่นคงกว่านี้ แต่งงานกันไหม ทำนู่นทำนี่กันไหม แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่พร้อมนะคะ มันมีการตกลง มีข้อตกลงอะไรบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่าพอคุยไปแล้วอะ ณ ตอนจุดที่คุยกันน่ะ เราก็เข้าใจได้นะ แต่พอผ่านไปได้สักห่างกันไปสักพักหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ แยกย้ายกันไปสักชั่วโมง2ชั่วโมง แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณตัดสินใจผิดอะ กับการที่เลือกที่จะอยู่ในจุดนี้นะคะ ไพ่ของคุณเหมือน ตุ๊กคิดว่าคุณน่าจะฟุ้งซ่านมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่า ตัวเราเองเนี่ยมัน คือชีวิตมันอาจจะเรียบจนเกินไปอะนะ จนมันไม่หวือหวา เลยทำให้เรารู้สึก มีความระแวง มีความไม่ไว้ใจมากกว่านะคะ จริงๆไพ่เนี่ย คือมันไม่ได้เชิงอ่านง่ายหรืออ่านยากนะ แต่มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอิชชูอะไรที่เป็นสาระสำคัญของความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีเมษอะ เอ้ย ชาวธาตุไฟอะ ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะ คือแบบว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ราบเรียบ อยู่ได้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่ว่าแค่เรามีความรู้สึกไม่ไว้วางใจเท่านั้นเอง ขอดูคำแนะนำเลยแล้วกันค่ะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ Life is full of choice ค่ะ Choose wisely, make choice that bring you close to becoming the best versions of yourself เขาเรียกว่าชีวิตเราอ่ะมีทางเลือก มีสิ่งให้เลือกเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าคุณต้องเลือกมันให้ถูกนะคะ เลือกสิ่งที่มันใกล้เคียงกับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต กับวิสัยทัศน์กับทัศนคติของเราอ่ะให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่กำลังจะ สำหรับคนมีคู่อ่ะ ตุ๊กมองว่าบางทีแล้วอะค่ะ ตรรกะการตัดสินใจมันอาจจะเหมือนกับว่า พยายามที่จะตัดสินใจให้ถูกต้อง พยายามที่จะเลือกให้ถูกต้องว่า เฮ้ย อันนี้มันคือสิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือเปล่า หรือมันไม่ใช่ปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะทำอะไรลงไปอะนะคะ คือต้องมีความรอบคอบเท่านั้นเอง คือคนเรามันมีทางเลือก มีโอกาส มีอะไรแบบเนี้ย อย่างเช่น ถ้าสมมุติในกรณีของคุณกับแฟน ถ้าสมมุติคุณกับแฟนเนี่ย คุณมองว่าเราคบกันมานานแล้ว อยากแต่งงาน แต่เขามีความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้อยากแต่ง เพราะเขายังไม่ได้มีนู่น มีบ้าน มีรถ มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ แต่ละคนมันมี ช้อยส์ ที่ต่างกัน มีทางเลือกที่ต่างกัน แต่ถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกันแล้วอะค่ะ มันก็จะต้องหาตรงกลางร่วมกัน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องแบบ อดทนอีกสักนิดนึงไหม หรือพยายามพูดคุยอะไรกับเขาสักนิดนึงอย่างเงี้ย เพื่อที่ จะหาตรงกลางร่วมกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่บอกว่าทุกอย่างที่คุณเลือกมันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอยากเลือกอะไรก็ให้เลือกณจุดนั้นไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่านะสำหรับคนมีคู่เนี่ย เพราะว่า ตุ๊กมีความรู้สึกว่าจริงๆไพ่ไม่ได้มีอะไร ยิ่งแค่ช่วง 15 วันด้วย แต่เราแค่รู้สึกมันมีอะไรบางอย่างที่เราหาคำตอบไม่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกจิตใจว้าวุ่นสักนิดนึง แล้วก็เหมือนเป็นคนอยากจะพานหาเรื่องคู่ของตัวเองสักนิดหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ ก็ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชาวธาตุไฟ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ